สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไก่หอดมือเขามาแล้วนะคะมื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาปู่เจ็ดสอง จะพามาฟังน้ำกัน โค้งสุดท้ายปู่เจ็ดสอง จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตอนนี้นะคะฝนตกแห้งนะคะท่านผู้ชม แม่หมูอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสองนะคะ ฝนตกแรง เอาให้ฝนซาจักหน่อยก่อนนะคะผู้ชม จังเข้าไปหาปูน้ำกัน ฝนตกแดดออกกะลุยคือเก่านะคะผู้ชม ตามหลังบ่าวเฒ่าไปเลยนะคะ ฝนตกแห้งค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
โอ้ยฝนตกแห้งปู
โอ้ยตกลงเศร้าเลย
มาตกแห้งแต่อยู่นี่ที่ปูเนี่ย <coughs> ตกแห้งอยู่นี่ท่านผู้ชมเนี่ย
เรียกเรียกตัวได้เนี่ย
อ่าฝนตกแห้งคักท่านผู้ชมเมื่อเช้าก็เดินทางไปตั้งแต่พี่น้อง ไปทั้งทุ่งฝนแน่ก็มาทั้งชัยว่าน เนี่ยไม่แห้งคักอยู่นี่แหละพี่น้อง นะครับแอบ ทางเขาจุดน้ำน้ำท่วมทางนี่ปู
อืม มันก็การสวมประจำนี่
ท่วมประจำตะไว้ก็ระบายเร็วอยู่มาปู
งาน
ระบายเร็วอยู่
บ่พอชั่วโมง
อ่า
เต้าฝนตกก็เต้า
ครับแต่ว่ากระซ่าแน่แล้วพี่น้องตอนนี้ ยังว่ามาแห้งจะฮอดใกล้จะฮอดอุ้ย นะครับฝนคักฝนแน่ไม่แห้งแต่อยู่นี่แหละใกล้ๆวัดปูนี่แหละพี่น้อง แอบทางทางเข้ามานี่ท่วมทางเลย แอบ นับซ่าแล้วเอาย้ำโค้งสุดท้ายนะปูเนาะ
งาน
อ่า
ถึงได้
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม นะครับเสียงฝนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเสียงฝนเนี่ยได้ยินฝนเสียงฝนดังเนี่ยเอาปูให้ปูเน้นให้บัดเนี่ย
จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลง อืม อืม ต่อกับเปลี่ยนออก กับ เข้าออกกับสอง
อันนี้ที่ปูที่ปูให้ตรงวัดบ่ปู
งาน
นะครับ
กับไอ้เก้าดันสี่ห้าหก
ครับ
หนึ่งสองสามมันเขียนไหม
ครับ
ผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะเก้านี่เก้าที่เก้าอยู่เนาะ
ครับเสียงดังหน่อยนึงปู เอฟ ซีบ่ได้ยิน <laughs> ฝนตกนะพี่น้องเด้อ
งาน ฝนตกก็ธรรมดาเออ เรื่องเรา
อันนี้ชุดบน
งาน
นะครับสี่ห้าหกนะครับปูจับใส่หนึ่งสองสามตะวันเด่นสี่กับห้า นะครับปูจะจับใส่แต่สองกับสามชุดบน นะครับสองห้าสามห้า สองสี่สามสี่ชุดบน ชุดล่างมีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชุดใดปู
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ไปเลย
โอ้นี่ ชุดบนกับเปลี่ยนไหมบ่ปู
บนเขาออกหากับหกหนึ่งสี่
โอ้อันนี้อันนี้ที่ปูให้ต้องงวดได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ้ง
งาน
อันนี้ชุดบนชุดล่างชุดล่างมีศูนย์สี่สี่เก้าสี่หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์
ว่า งาน งาน
อันนี้ที่ปูให้ต่องวดชุดบนล่าง แต่ว่ามื้อแต่ว่าโค้งสุดท้ายเปลี่ยนยกชุดบ่ปู
มันมียกมันกะ สามสี่หาเก้าเอออันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งเขาเก้าออกเป็นศูนย์หนึ่งสอง
ครับศูนย์หนึ่งสอง
งานอันนี้ก็ชุดเดิม
โอ้แต่ว่าจับคู่กันยัง
งานจับผู้ใหม่เถอะจับผู้ใหม่เนี่ยเนี่ย
จับคู่ยัง อ๋อนี่จับคู่ยังตกเก่าอยู่ปู
งาน
อ่าแต่ว่าชุดบนเปลี่ยนใหม่
อันนี้เนี่ยสี่ ห้าหก เปลี่ยนตัวนี้นะเถอะจับจับให้ไหมแต่มันมันก็ชุดเก่านี่
ครับ ครับ
เออคือหนึ่งสองสามใส่สี่สี่ห้าหกเนี่ย
อืม
ตัวเก่าชุดเก่า
มีแต่สามหา
งาน
สามหาตัวเก่าชุดบนเอาพี่น้อง
งาน คือเขาเอามันหน่อยลงนะเอาเอาความ
อันนี้ อ่า อันนี้ชุดสรุปพี่น้องสรุปโค้งสุดท้าย
งานสรุป
อ่า
คือห้ากับหก
ครับ
เน้นบน
ครับ
นี่เอาสองคนห้ากับหกเนี่ย
ครับ
นี่คือถ้าผู้มักสองกับสองห้าสองหกสามห้าสามหกได้นะ
ครับ แต่ปูจับใส่หนึ่งกับสาม
เนี่ยเพราะว่าสี่กับ ออกไปลงล้าง
ครับ
อืม
อืม อันนี้ชุดสรุปโค้งสุดท้ายที่พี่น้องเด้ออาจจะมีเปลี่ยนแปลง
โอเค อืม
อันนี้แคปหน้าจอเบิ้งไว้อันนี้ชุดที่ปูไห่ตองวด
อืม งาน
นะครับ
คือรักกับรักเก่า
สี่ห้าหก
คือรักเก่าครับ
สี่ห้าหกคือเก่าแต่ว่าปูเป็น
งาน
เอาหนึ่งสองสามกับตัวเก่าตัวปูนี่
ตัวเก่าจะเขาเขาจับอัน
แต่ว่าจับให้ไหม
เน้นงานจับผู้นี้ให้
จับตัวเน้นให้ใหม่
งาน
อ่า จับตัวเน้นให้ใหม่
มันคือเดิมแล้ว
นะครับที่จับ
เอาตำแหน่งไหมนะตำแหน่งไหม
ครับ จับตองวดปูจับให้สองกับสาม
งาน
โค้งสุดท้ายจับให้
หนึ่งกับสามงาน
หนึ่งกับสาม อ๋อ
สองเขาถึงลงล้างนี่
ครับ
ตำแหน่งเก่า
ครับ อ่า
ชุดเดิมตำแหน่งไหม
ชุดเดิม
งานตาถาเต็มๆก็คือเก่าแหละเออ ถ้ามักหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับ
สองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสองหกเนี่ยชุดเต็ม
ครับ
อืมเขาเลยออกมาเอาหนึ่งกับสามมา
สามตัวตัวเน้นเนี่ยปู
เนี่ย
แปดหนึ่งหก
กับแปดสามหก
แปดสามหกตัวรอง โอ้ นะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกสามห้าสามหก
งาน
นะครับเน้นสามคูได้พี่น้องเด้อ
งานบนอันนี้บน
นะครับ ชุดบนเน้นหนึ่งหกสามห้าสามหกนะครับชุดบนผู้ใดมัก ห้าสองสองห้า
งาน
ผู้ใดมักสองห้าสองหกเนี่ย
งานได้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 เพราะว่านี่ชุดเต็ม
กระติดไว้เนี่ย คือคือปู
ชุดเต็ม
ปูไอชุด ชุดแรกปูจับให้สองห้าสองหกได้พี่น้องเด้อ
งาน
สี่ห้าหกจับใส่หนึ่งสองสามคือเก่า
งานอันเก่าแหละแต่เขาเปลี่ยน
อ่าแต่ว่าปูตัดสองออกเอาเป็นหนึ่งกับสาม
นั่น งานพอเขาออกเอาสองไปลงราง
อ่า ชุดล่างก็ยังเหมือนเดิม
งาน
นะครับชุดล่างก็ยังเหมือนเดิม
แต่เขาตัดตัดเก่าออก
ตัดเก่าออกเอาสองมาใส่
ศูนย์หนึ่งงานเขาเขาสองงานเขาสองเข้าไปพุ่น
ศูนย์หนึ่งสอง อ่า นะครับ สามสี่ห้า
งาน
นะครับ
ตัดเก่าออก
เก้าศูนย์หนึ่งปูเอาเป็นศูนย์หนึ่งสองมาแทน
งาน งาน
อ่า นะครับชุดล่างสามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ตัวน้อย
สามสองสี่สอง นะครับเน้นสี่ศูนย์กับสี่สองครับชุดล่าง
งาน
ปู อ่ะ
นี่ ล่างนี่ไปที่สี่
เน้นไปที่สี่
งานสี่ตัวเดียวสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองก็แหละ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
งาน
อันนี้ตัวสรุปปปูนี่
สรุปอันนี้กัน พิเศษ
พิเศษ
มันก็ออกอย่างนี้แหละ
อ่านะครับอันนี้ชุดพิเศษพี่น้องแต่ว่าก็อยู่ในนี่แหละ
แดงๆเนี่ย อืม ตามมาที่นี่ตัวนี้มาแกม
มีสามแปดมาเพิ่ม
เออเพราะว่า
ตัดตัวนี้
งาน
ตัดชุดแปดสามหก
งาน งาน
ก็เลยมีสามแปด
งาน
อ่า
กันไว้เออ
เอาท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ชุดพิเศษนะครับก็อยู่ในนี่แหละนะครับชุดเน้นแปดหนึ่งหกนี่แหละ
งาน เป็นเนี่ยเป็นเนี่ยแค่นี้
แล้วก็ปูก็ตัดมาเน้นให้ก็คือสี่สอง
งาน
แล้วก็ตัดสามแปดนั่นมาให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมฐานเน้นล่างก็คือสี่ศูนย์ สี่สอง เน้นบนสามห้า สามหก หนึ่งหก แปดหนึ่งหก สามหนึ่งหกเน้นที่แปดหนึ่งหกพี่น้อง นะครับ ชุดพิเศษแปดหนึ่งหก สี่สอง สามแปดนี่ชุดพิเศษ
อ่า ทุนหน่อยเอาสามพูนี่พอ
ผู้ว่าผู้ใดอยากได้หน่อยคู่เอาแค่นี้
งาน
แปดหนึ่งหก สี่สองหลักกับสามแปด นะครับเอาแค่นี้นะปูเนาะ
งาน
อ่า นะครับอันนี้ชุดบนชุดล่างแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับปู่เจ็ดสองหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับชุดบนปูเน้นให้แปดหนึ่งหกนะครับมีหนึ่งหาหนึ่งหกสามห้าสามหก นะครับ
เลข เลขบนล่างนี่คือสี่กับห้าเนี่ย
ชนกัน
ชนกันเออ
บนล่าง
บนไหนมีตัวดีจับได้เนี่ยสี่กับห้าเนี่ยเออบนล่างไว้สี่กับห้าเป็นบนล่าง
ครับ อืม คือสี่กับห้านี้
แม่น
มาได้บนล่าง
แม่น
อ่า
สองตัว
ครับสี่กับห้ามาได้บนล่างนะครับท่านผู้ชม ล่างนะครับล่างปูเน้น นะครับล่างมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามสอง สี่สอง นะครับเน้นสี่ศูนย์กับสี่สองชุดล่างอันนี้ชุดพิเศษผู้ตัดมาให้สำหรับผู้ใดอยากได้หน่อยคู่แปดหนึ่งหก สี่สองกับสามแปด นะครับอ่า แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับชุดบนนี่ครับแปดหนึ่งหกตัวเน้นแปดสามหกตัวรอง นะครับอุ้ยฝนก็ยังตกคักตกแง อ่าบรรยากาศมากมือท่ามกลางสายฝน นะครับ อ่า
เออบ่
มารอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อจังจะได้น้ำมามามาซอยงานบุญ
พอได้
นะครับ
กินอยู่ดอกอันพอได้
รอบหน้า มื้อนี้พอดีพี่น้อง ฝนตกแห้งท่านผู้ชม <laughs> ฝนตกแห้งก็เลยบ่ บ่ได้เอามานะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นรอบหน้านะครับอ่าจังจะมาถวายน้ำ นะครับ
กับบน หากระมกเนี่ย
ไม่ปู
คือเต็มเนี่ยครับจะไว้ดอกหากระมกอืม
ครับ
ที่ตัวใส่ใส่นะ ห้ากับหก
หนึ่งห้าหนึ่งหกสามห้าสามหกชุดบนพี่น้อง
งาน
นะครับชุดล่างสามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสามสองสี่สอง นะครับเน้นสี่ศูนย์กับสี่สองชุดล่าง นะครับชุดบนเน้นหนึ่งหกสามห้าสามหก นะครับท่านผู้ชมสามตัวแปดหนึ่งหกตัวเน้นแปดสามหกตัวรอง ชุดพิเศษพี่น้องชุดพิเศษแปดหนึ่งหกสี่สองแล้วก็สามแปดอันนี้ชุดพิเศษนะครับอยากได้หน่อยคู่หน่อยตัวเอาชุดที่ปูเน้นได้พี่น้องเด้อสี่ศูนย์สี่สอง
งาน
สามห้าสามหกแล้วก็หนึ่งหกแค่นั้นนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมเอากราบขอบบุญขอบคุณปู
อ่าจะส่งมันมันได้ใกล้ออกพรรษาเนาะ
ครับปู
โชค
สาธุครับผมเอาขอบ
โชคลาภ
สาธุครับปู่
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องด้วยพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ตกตกเต็มบ้านเด็ด
ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดี
มันตกแต่อยู่นี่ที่ปู ไม่แห้ง
เออ
ค่ะ